ขาด สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับ วันนี้มาพ่ออะไรครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับ วันนี้มาผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อได้ตำหมึกกระดองกระเทียมโทนนะครับแล้วก็ โรยเดี๋ยวผักกระถินพี่น้องเม็ดกระถินบักลายหนึ่งเม็ดกระถินอะไรตัวบักใหญ่หนึ่ง ตัวใหญ่เพิ่นว่าตัวได้มาตัวใหญ่พี่น้องแต่ว่าพอมาลวกแล้วมันหด เหลือซ้ำนี่แหละพี่น้องนะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ตัวใหญ่อยู่เด้ พอดีตัวละคำเลยพี่น้องมาเสียบๆนั่นก็บ่ได้กินโดนเลยพี่น้องเนาะ กินปลาหมึกอีกก่อนมื้อนี้ มีผักโอ้หลายพี่น้องมีผักกาดดอกเนาะมีผักซี่ผักกรอบๆพี่น้องแล้วก็ ยังก็ถั่วผู้ มะละแก้มมะละน้ำพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเนาะมื้อนี้กินผู้เดียวพี่น้องพอดียายหลอนเพิ่นบ่ได้มากินน้ำนะครับพอดีคอเลสเตอรอลมันสูงพี่น้องแล้วก็เพิ่นกินข้าวแล้วนะพี่น้องเนาะก็เลยกินผู้เดียวก่อนมื้อนี้ มาจวดๆนำกันพี่น้อง แซ่บของแท้เลยพี่น้อง <laughs> มาเด้อมาเด้อบัดนี้ เผ็ดจวดจ้าขนาด ดีคำเลยมั้ย ได้กระเทียมโทนมาพี่น้องกระเทียมโทน พอดี ของฝากจากตะการ <laughs> ของน้องตั้มมี่พี่น้อง น้องตั้มมี่ Channel นะผู้ใดสนใจก็สั่งเพิ่นได้นะครับเด้อเพิ่นขาย กระเทียมโทน เพิ่นฝากมาให้พี่น้องโอ้ หวานหวานเด้กระเทียมโทนอบน้ำผึ้ง ตั้มมี่ กระเทียมโทน by ตั้มมี่หิวข้าว <laughs> ตั้มมี่หิวข้าวนะ ฟังแต่ซื้อกับเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง <laughs> หวานหวานเทียมโทนเพิ่น มักอยู่แล้วพี่น้องกระเทียมโทน พอดีตัวละคำ ขาด <laughs> มาละ เพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นว่า อัน ปลาหมึกนี่มันคอเลสเตอรอลมันสูง สำหรับผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ว่ากัน ขอบคุณพี่น้องที่เป็นห่วงเป็นใยยายหลอนนะครับเนาะ <laughs> ก็เลยบ่อยากเพิ่นกินนำดอก มีแดดดิดพร้อม อากาศทั้งบ้านมื้อนี้ ร้อนๆ ค่ำมาก็เริ่มเย็นไม่เย็นแล้วพี่น้อง แต่มีลมด้วยมื้อนี้ ผักกระถิน ตัวก็บ่ใหญ่ปานใด พอดีครับ บรรยากาศก็อยู่ในสวนนะพี่น้องนะ ตอนนี้สวนนั่นยายหลอนมันกำลังเฮ็ดบักใหญ่หนึ่ง กำลังสิปลูกผัก เกี่ยวข้าวแล้วก็ปลูกผักบัดนี้ เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศสวนให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง แก่ ขมเลยพี่น้อง หน่วยแก่มัน แซ่บดี เข้มข้น เข้มข้นดอง ต้องมีหิวข้าว แซ่บของเพิ่นอีหลีไป เมื่อก่อนไปเล่นนำเพิ่นพี่น้อง มันให้กระเทียมโทนมา แซ่บอีหลี บ้านอยู่ใกล้ๆกันเด้อ <laughs> เขมราฐตระการ ห่างกันประมาณ 30 ถึง 40 กิโลพี่น้อง ลม คำมาเมืองรถพี่น้อง <laughs> คำมาเมืองรถเนาะ อยู่บ่องใดคำมาบ่มืดเนาะ <laughs> แซ่บของแท้พี่น้อง เลยบ่ขนมจีนมานำ เสียงเย็นหลัน อยู่ข้างหลัง ตำใส่กระเทียมโทนเนี่ย แซ่บพี่น้อง เข้าเลย พอดีคำเลย ส่งเลย เผ็ดดีขนาดพี่น้อง ใช้บ่กินน้ำ ก็ดีครับ แซ่บไปดีพี่น้อง เอาคำมันใส่ นวดน้ำปลาขนาด ลูกน้องยายหลันพี่น้อง โอ้ เผ็ดพี่น้อง เอาครับคลิปนี้เอาซ้ำหนึ่งก็พี่น้อง กะวันนี้ได้ ตำหมึกกระดองนะครับ ลอยน้ำปลาร้าเนาะหรือว่าตำใส่กระเทียมโทนแล้วก็ เม็ดกระถินพี่น้องแซ่บของแท้ได้พี่น้องเด้อวันนี้กินผู้เดียวถ้าพอดีย่าหลอนบ่ได้มากินน้ำนะครับถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเด้ออาจจะกินหมู่ม่ามแน่นะครับเนาะก็ ขอโทษน้ำนะครับ เอาจะได้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆครับเด้อที่เข้ามารับชมนะครับเนาะก็พอดีย่าเราบ่ได้มากินน้ำเพิ่นได้แนวกินเลยล่ะพี่น้อง กินบะหมึกคนว่าแค่ตลอดมันหลายพี่น้องก็เลยบ่ได้มากินน้ำจัดผู้เดียวเบิ่งก่อนมื้อนี้นะครับเดี๋ยวมื้อหน้าจะว่ากันใหม่เอากะคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับเด้อ บรรยากาศ สวนพี่น้อง บรรยากาศสวนไอ้ยายหลอนครับ นี่พี่น้องสวนผักเพิ่น นี่คือบรรยากาศสวนกำลังเฮ็ดพี่น้องปั่นไปเบิ่งมือก่อนเอารถไถมาปั่นเนาะครับเนาะปั่นแล้วก็เสียเป็นแปลงผักนี่มันกำลังเฮ็ดนะครับก็ยังบ่ทันได้ปลูกหรอกครับพี่น้องกำลังเฮ็ดนะครับ นี่เอามาฝากเดี๋ยวอันคันมันเขียวๆก็สิถ่ายเบิ่งอีกทีนึงนะครับเนาะ เอา คลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ